ด่วนค่ะมือที่สามบุกป่วนกำนันลี พกปืนจุดสามห้าเจ็ดเข้าพื้นที่ ส่งลูกน้องสวมรอยสร้างสถานการณ์ หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะสำหรับสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ล่าสุดมีรายงานว่าทหารกัมพูชากำนันลีเกณฑ์ชาวบ้านจากบริเวณใกล้เคียง เข้าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว แฉกำนันลีพกปืนจุดสามห้าเจ็ดติดตัวมาด้วย มีสายในพื้นที่เห็นค่ะมีลูกน้องสามคน อาจให้ลูกน้องสวมรอยค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะวันที่ สิบแปด กันยายนพลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยฉาย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง พลตรีถาวรดุลยวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นำเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนค่ะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีนบุรี ประมาณ สอง กองร้อย เพื่อซักซ้อมความพร้อมสำหรับการควบคุมฝูงชน โดยได้แจกจ่ายอุปกรณ์สำหรับการควบคุมฝูงชนให้ครบทุกนาย ความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทสรายุทธอรุณฉาย รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการอารักขา และควบคุมฝูงชน เปิดเผยถึงยุทธวิธีและแนวปฏิบัติในการควบคุมฝูงชน ว่าปัจจุบันเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามคู่มือตามการควบคุมฝูงชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดขั้นตอนการทำงานแบบไล่ระดับค่ะ เริ่มไปจากการตั้งแถว การเคลื่อนกำลัง การแจ้งเตือน การเจรจา หากไม่เป็นผลและสถานการณ์รุนแรงขึ้น จะใช้อุปกรณ์พิเศษ เช่นแก๊สน้ำตา รถฉีดน้ำ หรือกระสุนยาง และหากเกิดการเผชิญหน้าในระยะประชิด และรุนแรงมากขึ้น อาจต้องใช้อาวุธปืน ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติในระดับสากล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานค่ะ โดยเหตุการณ์เมื่อวันที่ผ่านมาค่ะที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ตนเนี่ยมองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีการรุกล้ำเข้ามา และขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ ถือเป็นเหตุอันควรที่เจ้าหน้าที่สามารถตอบโต้ได้อย่างชอบธรรม ด้วยการใช้แก๊สน้ำตา และกระสุนยางในการควบคุม ซึ่งบางฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาน้อยเกินไป พันตำรวจโทสรายุทธชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานส่วนใหญ่ไม่มีหน้ากากป้องกัน และไม่สามารถคาดเดาทิศทางลมได้ หากใช้แก๊สน้ำตาจำนวนมาก จะกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่ และส่งผลกระทบทั้งฝั่งผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่เองค่ะ พันตำรวจโทสรายุทธยืนยันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ เช่นแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต โดยแก๊สน้ำตาจะทำให้แสบร้อน หรือหายใจติดขัดแต่จะทุเลาลง ส่วนกระสุนยาง เจ้าหน้าที่มีเป้าหมายยิงต่ำกว่าระดับศีรษะเพื่อลดอันตราย อย่างไรก็ตามค่ะ ระหว่างการควบคุมฝูงชนที่มีการเคลื่อนไหว อาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง และการใช้อุปกรณ์พิเศษเป็นการป้องกันเจ้าหน้าที่เอง เพราะไม่อาจรู้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีอาวุธหรือไม่ โดยกระสุนยางจะใช้ในระยะไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า เมตร และไม่เกิน ยี่สิบห้า เมตร ขณะที่แก๊สน้ำตาแบบขว้างจะใช้ในระยะ สิบถึงยี่สิบห้า เมตร และแบบยิงใช้ในระยะ ห้าสิ สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ทั้งนี้หากการเจรจาและการเตือนบรรลุผล เจ้าหน้าที่จะไม่ใช้มาตรการรุนแรงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการใช้เครื่องเรดาร์เสียง แอล แรด ซึ่งปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเพื่อผลักดันกลุ่มฝูงชนให้ออกไป หากอยู่ใกล้และนานอาจส่งผลกระทบต่อการได้ยินได้ค่ะ เครื่องดังกล่าวจะใช้เฉพาะกรณีจำเป็นเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่ง โดยเสียงจะมีความถี่สูงกว่าเสียงเครื่องบินขึ้นจากสนามบินอีก พันตำรวจโทสรายุทธระบุว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าฝ่ายกัมพูชามีเจตนายุยงให้ไทยใช้ความรุนแรง ซึ่งตนไม่เห็นด้วย เพราะจะก่อปัญหามากขึ้น และกระทบชาวบ้านในพื้นที่ พร้อมย้ำว่าการควบคุมฝูงชนเมื่อวานใช้กำลังตำรวจเป็นหลัก โดยมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนกับทหาร และภารกิจควบคุมฝูงชนเป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจ ไม่ใช่ทหารค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว ชาวเขมรเริ่มรวมตัวกันบริเวณป่ายาง โดยยังมีทหารเขมรยืนกั้นแนวอยู่ ไม่ให้ลงไป บางส่วนถือไม้ถือหนังสติ๊ก วันนี้มีการแจกเฟสชิลด์ให้สวมใส่ หวังป้องกันแก๊สน้ำตาค่ะ รวมทั้งมีการรายงานว่าทหารกัมพูชากำนันลี เกณฑ์ชาวบ้านจากบริเวณใกล้เคียง เข้าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว คาดว่าเตรียมบุกรื้อลวดหนามของฝ่ายไทยอีกรอบ เป็นวันที่สามค่ะ ล่าสุดทางเพจจ่าไอ้ทับฟ้าได้โพสต์ข้อความระบุว่ากำนันลีพกปืนจุดสามห้าเจ็ดติดตัวมาด้วย มีสายในพื้นที่เห็น มีลูกน้องสามคน อาจให้ลูกน้องเนี่ยสวมรอย ฝากให้เจ้าหน้าที่ระวังมือที่สามสร้างสถานการณ์ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันสักนิดหนึ่งค่ะ
គ្នាបាទគឺមានបងប្អូនយើងច្រើនមែនទេបងប្អូនមើលទៅបាទខាងក្រោយខាងក្រោយខ្ញុំពូបារាំងបាទពូបារាំងស្គាល់ណែខ្មែរដែលទៀតស្គាល់ណែខ្មែរទេណាច្រឡំតែស្គាល់ខ្មែរដែរទៀតបាទបងប្អូនបាទមើលបងប្អូនយើងច្រើនខ្លាំងមែនទេសប្បាយចិត្តថ្ងៃនេះមានបងប្អូនកើតស្រឡាញ់គ្នារួបរวมគ្នាចេះសប្បាយចិត្តមែនទេសប្បាយចិត្តដែរបង
សប្បាយចិត្តតា
សប្បាយចិត្តដែរបាទអរគុណ <laughs> បងមកទៅអើយបងនេះមកទៅអើយអត់ចេះទេបាទមកលើកទឹកចិត្តខ្ញុំក៏មកលើកទឹកចិត្តបងប្អូនដែលនោះនេះដូចគ្នាបាទមកលើកទឹកចិត្តដែរ
បាទមកលើកទឹកចិត្ត
អឺជួយលើកគ្នាបាទ <laughs> បងប្អូនអើយច្រើនមែនទែនបាទក៏ដល់ពូបារាំងនិយាយចំទៅថ្ងៃនេះគឺច្រើនខ្លាំងមែនទែនបាទមានអ្នកធ្វើវីដេអូមកច្រើនច្រើនណាសិតតែអ្នកល្បីល្បីមកច្រើនណាខ្ញុំអត់ល្បីទេបាទតែខ្ញុំ model ចេះណា
មករកហូបអី
បាទ
មករកហូបអី
បាទ
អាមករកហូបចាំហៅបងផង
បាទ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 
រួមដៃគ្នា
បាទបាទបាទបងអរគុណច្រើនបងអរគុណបាទបាទអរគុណបាទខ្មែរជួយខ្មែរ
ខ្មែរជួយ
បាទណានេះ
វេពុស្នាមក
អត់មកទេបង
មកចឹងមិនក៏
បាទសប្បាយមែនទែនគាត់អត់បានមក
អញ្ចឹង
បាទឥឡូវបងតាមខ្ញុំតិច
តាមមើលមុខបចោ
អៃដល់បាទឈប់បងឈប់ ជម្រាបសួរពូបារាំងណែជម្រាបសួរបង អេបងប្អូនអរគ្នាឯណាកាមេរ៉ាខ្ញុំនោះចុយនេះបាទខ្មែរស្រឡាញ់មែនពូបារាំងក៏ស្រឡាញ់ខ្មែរដែរស៊ូស៊ូបងស៊ូស៊ូ
បង
បាទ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 
ខ្ញុំចាំជួបមួយថ្ងៃ
អរគុណបងបាទអរគុណច្រើនបង
អូយមួយថ្ងៃមក ខាងណា
បាទ ខ្មែរឈ្នះខ្មែរឈ្នះអត់មកទេបងអត់មកទេស្ដាយមែនទេ
ហើយវីដេអូទាំងអស់គ្នាយើងអ្នកស្នេហាជាតិណា
បាទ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 
ខ្ញុំមើលជាអ្នកគ្រូពេទ្យ
បាទបាទបាទ
នេះឈ្មោះអីគេក្រុមការងារឈ្មោះអីគេ ឈ្មោះអីគេ ខ្ញុំបងសិទ្ធនេះបងសិទ្ធខ្ញុំបលី អូផលីចេះមកតែពីរនាក់ហ៎
បាទ
ថ្ងៃនេះមានសក្តីសុខ
បងប្អូនអរគ្នាស្គាល់ចេអត់នេះឲ្យមើលចេតិចមកផែជាផែជាស្គាល់គាត់ហើយបាទបាទនៅនៅក្រៅស្អាតហ่ะមើលមើលទៅពង្រីគេចំណាប់ផ្លោះប្តីគេវាយងឹតតនេះឡប់ហ่ะមើលអរគុណច្រើនបាទបានហើយបងអរគុណអរគុណបាទ។